ก็โอเคนะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิวเวฟ100S ให้ดูนะครับ วันนี้ ก็นี่แหละครับ รถสร้างครับ คันแรกของช่องนะครับคันนี้ ตัวนี้ ชุดหน้าผมก็เบิกศูนย์มาใหม่ฮะ แต่ชุดหลังเหมือนเดิมฮะ ชุดหลังยังตัวเดิมอยู่ เนี่ยครับ ใส่ล้อก็เป็นล้อบันไซฮะ เนี่ยครับ ล้อบันไซ เนี่ย เดี๋ยวให้ดูรวมๆนะ
เล่นมาปะ
บอกขี่แลนวาวอีหยังอี
ตัวหน่อยดิ
อยู่เฮือน
ไปเล่นมาปล่อยมาได้ปะ
มันอยู่เฮือนสองคนนั่นละ
ผมมองผมไม่เห็น
อยู่เฮือนกำลังมา สิบ่เห็นรถที่ไหนอีนางเอารถไปซื้อของ ไปแล้วครับ นี่นะครับ ดูรวมๆก็ไม่มีอะไรครับแค่คันนี้ก็ ลงล้อแล้วก็เบิกชุดสีใหม่ ชุดสีหน้านี่เบิกใหม่ แต่ข้างหลังยังตัวเดิมอยู่ครับ นะครับ แล้วก็ ปั๊มแมมโบฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะใส่สายไล่น้ำมัน ไม่ทันจริงๆครับวันนี้ก็เลย เอามาลงให้ดูก่อนฮะเนี่ยครับดูรวมๆรถก่อนนะครับผมวันนี้